มาแล้วจ้ามากินข้าวที่ร้านครัวบางนานะ
วันก่อนไปกินกับอาโนมา
อยู่ตรงซีคอนสแควร์ชั้นสี่ นะเนี่ยยังไม่เคยกินผัดเอ่อสามเหม็นนะ ก็เลยสั่งมา
สามฉุน
สามฉุนสามเหม็น
เสียหมด
<laughs> ผัดสามฉุนเนาะ ไปชิมกัน อ๋อจ้า
ข้าวเราอ่ะ สรุปไอ้หน้าหมูเรามาไหมอะ
อืม
ไอ appetizer เราอ่ะ
ไอ
ไม่รู้เหมือนกัน
สั่งอันแรกเลย
อืม
ไม่มาเราก็ไม่ต้องตามก็ได้
อร่อย
ผักหวานผัดไข่
ผักหวานผัดไข่จ้ามาแล้วเนาะแล้วทางโน้นหนึ่งกินฟักทองใส่ขนมใส่นมจ้าฟักทองใส่นม ได้
ใช่
มาแล้วขนมปังหน้าหมู
Skulle beställt bara sånt som inte kan äta med det. Nej, jag skojar.
อาโนชอบ
ห่อหมกปลากระพงจ้า
เนี่ย
ต้มส้มใบชะมวงหมูจ้า
เดี๋ยวตักให้ดู
เหมือนแกงมากกว่า
เนาะ
อืม
อุ้ย
บ้านนานะต้มส้มใบชะมวงเนี่ยมันเป็นน้ำใส พอมาเป็นน้ำข้นนี่งงๆนิดหน่อยว่ามันหน้าตาเหมือนแกง ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วจ้าอย่างสุดท้ายเนาะ
Det märks snabbt.
อืมฉีกหน้า
ของหวานจะบลูเบอรี่ชีสเค้กของหลานเนาะเพราะน้าไม่กินเออชีสพาย
ชีสพายชีสพาย
ปิ๊บปิ๊บที่เร็ว ติ๊ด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  ยังตังยังไม่จ่อจังยังไม่หยอดเลยอยากให้ได้มีเสียง
รอโนก่อนไง โอ
เออ
้
เดี๋ยว
อันเนี้ยจับไว้ลูกจับไว้ย่าจับไว้ลูก
ยืนยืนเลยยืนเลยยืนเลยอ่ะ ยืนเลย ขับเลยยืนขับเลย
อ่า
เออ้
อู
Oj!
อู
เฮ้ย
้
เอ้ยสนุกไหม
อู้กัปตันกัปตันขับเรือลูกขับเรืออ๋อ
ฮะ
นี่อันเนี้ยหมุนหมุนดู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 
สนุกไหม อ๋อ
หมุน
Liksom,
มื้อเย็น จ้าน้ำพริกหนุ่มแคบหมูหมูแดดเดียวหมูเค็มเนาะ
kan äta med chips också gärna.
สลัดผักปูอัด เนื้อแดดเดียวผักสด โรตีสายไหม
Rakt i sig.
บ้าบินอืม
ไม่เห็นบอกแคบหมูเลย
อร่อยเลยแคบหมูแล้วนี่ไง
เอา
โหยโหยโหย ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ หืม
ถึงปุ๊บตื่นปั๊บเลย
ตื่นแล้วค่ะ หลับมาทั้งทางเลย
ไปทำ
ดูนะ มาได้ครึ่งทางแล้วใกล้จะเข้าตัวเมืองสุราษฎร์แล้วฝนตกอย่างหนักอ่ะ เออแต่ก็ยังว่าเลยเนาะ ทางใต้อ่ะฝนแปดแดดสี่ อืม เดี๋ยวดูว่ายายอ้วนจะเซอร์ไพรส์ไหมด้วยว่าน้าเนี่ยไม่ได้บอกแม่นะว่าน้าจะมาเมืองไทยกันน่ะ บอกแค่ว่าเออเดี๋ยวจองตั๋วให้หลานเนาะ เออให้บินมาสุราษฎร์ด้วยว่าเขาจะได้จะได้ดูด้วยว่าเวลาถ้าเกิดเขาบิน ไปสวีเดนน่ะเขาจะงอแงไหมนะอยากให้ลองบินในในประเทศดูก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าอาการยายอ้วนเขาจะเป็นยังไง ว่าจะว่ายังไงบ้างเนาะ
Kolla, ingen paraply eller någonting här.
นก
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตาย เดี๋ยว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 ป้าติ้นถือให้หนูก่อนโอเค
เอาแล้ว
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ถ่ายรูปเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
ยังคุยกับน้องบ่าวอยู่ว่าลูกสาวมาด้วยเหรอไม่มาแต่หลานกับเหลน
โอเคโอเคเซอร์ไพรส์ทุกคนเลย
ไปไป เหม็นหมาเพื่อมานะประมาณ ปีหน้ามันก็พาหลานมันมาหลาน แม่งไม่ทันปีหน้าแม่งพากันมาป้อล่อเลย
โอ้ ไข่พะโล้
ทุเรศจริงว่ะ
ไข่พะโล้อ่ะ
เอ้ยพี่ ยืนกำมือเลยทีเดียว
ยายอ้วนทำตัวไม่ถูก
บ้าบอนี่
เออเออเออ
เออ
เอาตื่นตื่นตื่น
เออ
ยายยืนกุมมือเลยทำตัวไม่ถูก
ทำตัวไม่ถูกบ้านก่อนค่ะ
โอโอนะ
ขึ้นบ้านก่อนค่ะขึ้นบ้านก่อน
โอโอขึ้นบ้านก่อนนะคะ
Konstigt att det inte vinner någonting på någon av lotterna.
อืม น้าก็ว่าน้าถ่ายคลิปตอนที่ว่าลงรถแล้วเซอร์ไพรส์ยายอ้วนนะยายอ้วนนี่ stun ไปเลยอ่ะตกใจว่าน้ามา สรุปไม่ได้ถ่ายคลิปจ้าแต่เดี๋ยวเอาของที่ว่าลูกสะใภ้ถ่ายไว้ได้เล็กน้อยนะ insert ให้ดู อ่ะเดี๋ยวน้าเนี่ยไปซื้อแพมเพิร์สกับพวกน้ำยา เอ่ออาบน้ำให้หลานก่อน
อาตเตน
นัดมานี่นัดมานี่ นัดปรับแอร์ให้พี่หน่อย
ครับ
เซอร์ไพรส์
กินข้าวกันจ้าข้าวเช้าเนาะเกาเหลาเลือดหมู แต่ว่าเลือดไม่มี
ครับ
บัตรคิวใหม่ประมาณสามชั่วโมงลูกค้าเดินเล่นก่อนนะคะ บัตรคิวใหม่เราสักครู่นะคะ
ก็จะแกะง่ายค่ะ
เห็นไหม จำปามันจะลูกกลมถ้าขนุนมันจะยาวๆกว่านะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
เม็ดมันน้อยเนาะ แต่ว่าไม่ได้ทอดกินเม็ดไม่ได้นะ อันที่แม่สั่งซื้อทอดอันนั้นกินได้อยู่ อันนี้กินได้แต่เนื้อ ขอบคุณจ้ะ เนนี่รอกัสวะไปเช็คติ๊กเดียววาม
โยบอกว่าของดีเลย
ของดีเลย
อะไรของดี
จำปาดะนี่
Oj, det ser för mycket fett för mig.
เฮ้ย
อะไรนะ
พอจะได้กินจักหน่อยวุ่นวายเลย
บ้านเราไม่วุ่นวายกันทุกวันเลยนะ
ไปตรงนี้ แล้วถ้าตรงนี้มันจะไม่ไม่กินเนื้อที่แบบ
พริกเอาพริกกับกระเทียมเปล่าแม่จะทำให้
ได้
ได้แค่นี้ เอาพัดลมมาอีกตัวไหมล่ะ
เอา ลงมาเสียตรงนี้ก็ได้นี่
เออ
อันนั้นน่ะ
ไอเห็ดนี่แป๊บเดียวมันก็เหนียวเลยนะถ้าลวกไม่ดีอ่ะ
เอาแม่จำซะงั้น จำได้ไหม
สรุปเลยได้กินชาบู เอ้ยสุกี้แหละเรียกเนาะ
บัญชีของ
นี่เลย
ใช่ไหมคะ
ไทย
กรุงไทย
เจ็ดสองศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉลองวันเกิดนะกับครอบครัวปีนี้
ศูนย์ห้า
ต้องไปต้องหาที่เป็นปลั๊กอันนั้นอ่ะ เนี่ย
ลูกไม่ชนลูกไม่มีอะไรชน
เอาน้ำโซดาโซดา
ชนโซดา
อ้าว
เอาโจน
ชนสุขสันต์วันเกิดค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคุณติ๊ก
อย่ามองฉันอายนะ อย่ามองฉันอาย อย่ามองฉันอาย
ไม่บอกก็ได้
นอยไหมเนี่ย
ไม่เอาค่ะแม่
มีเนยไหม
ไม่เอาแล้วที่
ชมเมืองสุราษฎร์ยามค่ำคืนค่ะน้าเนี่ยเอ่อพอดีหมาน้ากัดกันเนาะแล้วเอ่อกระดูกหลุดพาหมาไปเข้าเฝือกแต่เขายังทำไม่เสร็จก็เลยชวนพี่สะใภ้ว่าไปไปไปเดี๋ยวเราไปซื้อผลไม้กันดีกว่าที่แถวริมน้ำเพราะความที่ว่าน้าเช่ารถเนาะเขาห้ามเอาของเหม็นเนาะทุลงทุเรียนอะไรเงี้ยก็เลยตอนนี้พี่สะใภ้ว่างอยู่ระหว่างที่รอหมาหมาก็ขึ้นไม่ได้ก็เลยพากันมาซาเล้งเนาะเออก็เลยพากันไปในเมืองจ้ะซื้อผลไม้ เดี๋ยวดูว่าจะได้ทุเรียนได้เงาะได้มังคุดอะไรบ้างหรือเปล่า ได้เงาะมาจ้ะได้เงาะมาสองโลกว่าเนาะกิโลละหกสิบบาท แล้วก็ได้ทุเรียนมาสองแพ็คแล้วก็ของพี่สะใภ้สองแพ็คเพราะว่ากินไม่เหมือนกันของน้าเนี่ยกินทุเรียนแบบห่ามๆเนาะกรอบนอกนุ่มในของของพี่ชายกินทุเรียนเละเป็นปลาร้าเลย แล้วก็ของพี่สะใภ้ก็กินแบบค่อนข้างสุกได้ใส่เฝือกเลยสรุปกระดูกหลุดอืมเผื่อมันมันเป็นยังไงอ่ะเผื่อไปโทรรับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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 พากันมากินก๋วยเตี๋ยวร้านป้าทิ้งจ้า พอดีร้านป้าทิ้งเนี่ยเขาก็อยู่แถวบ้านน้านี่แหละนั่นแหละสาวยังไม่นอนเลย เอากะเพราของเดนิสมาแล้ว ขอบคุณจ้าของแม่เหรอ ภายใต้ไข่นั้นมีกุ้งมีกั้งอืมเอาเลยเอาเลย ของเดนิสเขา มาแล้วเล้งแซบของน้าเพราะน้าสั่งข้าวผัดไป ของลูกสะใภ้เนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวทะเลทะเลจัดหนัก